รัฐนิวเม็กซิโก ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นที่ตั้งทะเลทรายสีขาวที่สวยที่สุดในโลก มีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ ตารางกิโลเมตร หากย้อนกลับไปเมื่อ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีที่แล้ว บริเวณนี้เคยเป็นท้องทะเลเพอร์เมียน เวลาผ่านไป แผ่นเปลือกโลกยกตัว เกิดเทือกเขาสามเทือกเขา ได้แก่ เทือกเขาร็อกกี้ เทือกเขาแซนแอนเดรียส เทือกเขาแซคราเมนโต และเกิดการตกตะกอนของยิปซัม ต่อมาแผ่นเปลือกโลกแยกออกจากกัน ทำให้เกิดการทรุดตัวกลายเป็นแอ่งทูลาโรซา บริเวณแอ่งมีแม่น้ำริโอแกรนด์ไหลผ่าน จึงเกิดตะกอนปิดกั้นทางทิศใต้ของแอ่ง ในช่วงปลายยุคน้ำแข็ง อากาศอุ่นขึ้น น้ำแข็งบนภูเขาจึงละลายและมีฝนตก ทำให้เกิดการชะล้างยิปซัมจากภูเขาลงมาสู่แอ่ง เกิดเป็นทะเลสาบ ต่อมาน้ำในทะเลสาบระเหยจนแห้ง เกิดการตกตะกอนของยิปซัมบริเวณก้นทะเลสาบ เมื่อเวลาผ่านไป ยิปซัมสลายตัวตามเวลา ด้วยกระบวนการกัดกร่อนจากแสงแดด ลม และฝน กลายเป็นผลึกแร่สีขาวละเอียดเหมือนเม็ดทราย จุดเด่นของทรายในทะเลทรายสีขาว คือมีความเย็นกว่าทะเลทรายทั่วไป เพราะไม่ดูดซับความร้อนจากดวงอาทิตย์